พฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชนทั่วโลกแล้วก็ของประเทศไทย มีการใช้หลายขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2022 นั้นของไทยเป็นอันดับที่ 34 ของโลก คิดต่อประชากรแล้วก็ร้อยละ 77.8 ที่มีการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้หลายเฉลี่ยประมาณ 9 ชั่วโมง 6 นาทีต่อมื้อ รัฐบาลเพิ่นก็เลยได้มีนโยบายออกมาว่าเราต้องมีการสนับสนุนเพื่อให้คนได้เข้าถึงข้อมูลหลายขึ้น เพิ่นก็เลยเฮ็ดโครงการเน็ตประชารัฐให้กับประชาชนที่บ่เคยได้ใช้เน็ต หรือว่าพื้นที่ที่ห่างไกล โดยเพิ่นก็ไปติดเน็ตให้ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบฟรีๆ ตามหมู่บ้านต่างๆ ก็ติดไปประมาณ 24,700 หมู่บ้านทั่วประเทศ ซึ่งประชาชนได้ใช้ก็เอาไปเบิ่งข้อมูลข่าวสาร เด็กน้อยก็เอาไปเรียนหนังสือ หรือว่าแม้กระทั่งว่าผู้ลางคนก็ขายของออนไลน์ ก็เฮ็ดให้มีรายได้ขึ้นมา นอกจากนี้รัฐบาลยังต่อยอดมานี่คือแอปทางรัฐ ซึ่งแอปตัวนี้นี่ถือว่าดีหลาย เพราะว่ามันรวบรวมการให้บริการของภาครัฐไว้ในแอปถึง 83 บริการ บริการก็มีเกี่ยวกับการศึกษาที่ให้ตรวจสอบข้อมูลหนังสือโอเน็ต หรือว่าสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนที่อยากรู้ว่าเจ้าของสามารถใช้สิทธิ์หยังได้ มีเงินสมทบเท่าใด แล้วก็สิทธิในเรื่องของสุขภาพ ที่ว่าสามารถตรวจสอบสิทธิ์การรักษาพยาบาลได้ หรือว่าผู้ลางคนอยากรู้ว่าที่ดินนี่ หรือว่าที่อยู่อาศัยของเรานี่ เราสามารถค้นหารูปแปลงที่ดินได้ หรือว่าการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ สาธารณูปโภคทั้งหลายทั้งแหล่ แล้วก็ยังมีการให้บริการเกี่ยวกับการหาอาชีพ หางานของกรมการจัดหางาน นอกจากนี้ก็มีข้อมูลของภาครัฐเกี่ยวกับการบริการต่างๆ ที่ต้องการสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ประชาชนได้เห็นได้รู้ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ก็ยังมีงานด้านกฎหมาย ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปขอความช่วยเหลือจากกรมคุ้มครองสิทธิ์ ผู้ใดที่เสียหายหรือว่าเป็นจำเลยในคดี นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาคลาวด์กลางของด้านสาธารณสุข ซึ่งมันเป็นการรวบรวมข้อมูลของคนไข้เข้าไปไว้อยู่หม้องเดียว ถ้ามันสำเร็จนี่ มันสิเป็นการรวมข้อมูลทุกคนไว้ในการรักษา เพราะฉะนั้นถ้าเฮาเจ็บป่วยอยู่หม่องใดก็ซ่าง เฮาก็สิมีข้อมูลหม่องหั้นขึ้นไปให้แพทย์เพิ่นเห็นทันที เพิ่นก็สิรักษาได้เร็วขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนนี่คือโรงบาลนี้รักษาก็มีประวัติเฉพาะโรงบาลนี้ แต่ถ้าคราวนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เฮาไปรักษาอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่หม่องอื่น เฮาไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้ แล้วเกิดอุบัติเหตุ แพทย์ที่เข้ามารักษาเฮานี่สามารถดึงข้อมูลไปเบิ่งได้ว่าก่อนหน้านี้เฮาป่วยเป็นหยัง แพ้ยาบ่ อิหยังจั่งซี้ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นสามารถตัดสินใจในการรักษาได้เร็วขึ้น เฮาก็ปลอดภัยหลายขึ้น สุขภาพเฮาก็สิดีขึ้นโดยเร็ว ถือเป็นประโยชน์อย่างหลายสำหรับประชาชนทุกคนที่สิได้ใช้บริการนี้ในอนาคต